สวัสดีบ้า
อันและคุณและคุณ
หรือเปล่าวะเมื่อกี้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยโซลันที่ซ่อนเรา โซลัน แยกที่ไปเลยนี่คืออาณาเขตของเราเว้ยเราทำกลิ่นไว้แล้ว
น่าแสดงว่าเรารู้อ่าเรารู้แล้วพี่เล็กที่ไหนโอเค
เราเล่นเว้ย
ก็มาโถยเข้าไม่ได้
มีใครอ่ะอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
นี่ใคร นี่ใครยังไม่รู้นะตัวตูวิ่งอ่ะนะ
ไอ้กอนอย่าบังอย่าบัง
แอบแอบแอบ แอบไปแอบไปไอ้หนูแอบไว้แอบไว้ รองเท้ากุชชี่อ่ะหลุยกุชชี่อ่ะอยู่ไหน ไปอยู่แล้ว
ทำไมฉัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วด้วยกัน
ครับผมอะไรกันเยอะแยะครับผม
อะไรกันเยอะแยะผมด้วย
ครับผม
ทำไม
เอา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 ใจเย็นใจเย็น
เละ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 
ทำอะไรกันอ่ะ ยินบอกน่ากลัว
ที่ปุ่มติด
อะไรกัน
ผมไม่ได้
คุณนิวคุณนิวเป็นหรือเปล่าเมื่อกี้
ไปเลยว่าเห็นเป็นสามคนเลยเฮียวิ่งแล้ว
ชัดเจนแน่นอนคุณ
ใครเป็นบ้างนะเมื่อกี้ก่อน
นิวคุงโซล่ากิบเล็กด้วยเปล่าวะ
เออเราด้วยโอ้โซล่าที่ศพ
โอ้ยวิ่งวิ่งอยู่เธอเดินมาแล้วก็ชนติดกัน
ยืนอยู่คน
แรงหมดแรงหมดแรงหมด
หมดเลยนะ
อยู่ไหนกัน
ไม่ใช่อ่ะ
มองแล้ว
เฮ้ยนะให้โอกาสลงมาก่อนนะ
มองแล้วใส่หน้ากาก
ไม่ไปใช่ไหม
ไม่
ให้โอกาส
ไม่
เจอเลยที่ว่า
เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้กิบเล็กพูดอะไรนะ
จะไปไหน
ติดแล้วอย่าเดินชนกันเด้ติด
มองทุกคนแล้วใส่หน้ากาก
ใจเย็นนิวคุง
ไอ้กินไปหาไหมคุณกิฟ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
ใจนะ
นิวคุงตกเหรอ
ครับผม
อุ้ยเห็นโซล่าเดินผ่าน
เราน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
โซล่าแม่งน่าขยักขยงอะไม่ได้น่ากลัวหรอก
น่าคือยังแยงนะเข้าใจนะ
ไปกิฟ
สวัสดี
ใช่ไหม
โดนได้ไงวะไม่โดนได้ไงวะ
อยู่ข้างหลัง
แค่เอาป้ายตูดก็เหลือ
นิวคุงเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อล่อ
อย่าล่อ
แล้วไข่คิตตี้มาสเตอร์อยู่ในกล่อง เล็ก
โอ้ย
สองคน
โอ้ยทำไมมันเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไม
กับ กอนชุงเบย
อะไรนิวคุงผมเป็นแล้วแต่มึงมั่ว
อ้าว ฟ้ามันคืออะไรอ่ะกอนจะ
มั่ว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 
เป็นแล้วจริงๆโอ้ก็คือ
เป็นแล้วบ้าบอยทิ้งเล็กอยู่เนี่ย
เนียบเนียนกับอีกทีมนึงไงจะได้แบบแปะได้อะไรเงี้ย
แล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แม่ช่วยด้วย
เหลือแค่กอแล้ว
มาตั้งแต่
เหลือแค่กอแล้วทุกคนหา
สามสามสิบวิหาไม่ทัน
ติดอยู่ในกล่องเว้ย
หลบอยู่ไหนเนี่ยไอ้ก่อน
ไม่ออกจะไม่ออกไปไหน
ก่อนจ้า
ก่อนจ้า
ได้กินนะ
ยี่สิบยี่สิบ
ได้ยี่สิบ
ออกได้แล้วเว้ยออกได้
เจ็ด
ได้เสียงอยู่รอบๆแบบแม่มันลุก
สอง
โอ้ย
สิบเก้าแปดเจ็ด
มีไหนวะ
สาม
เอาสาม
สอง
โอ้
หลบอยู่ในคอนมัน
หายไปไหนแล้ววะ
ร้านแมนหายดิ้งเลย
นี่โซล่าอยู่นี่โซล่าอยู่นี่
อืม
โซล่าอยู่นี่
ก่อนมันอยู่ไหนวะโซล่า
เราอยู่หลังโซล่าไม่โซล่าไม่เห็นอ่ะ
เอาละตัวเราไม่เห็นด้วย
ฮะเฮ้ยฉันหันไปมองไม่เห็นอะไรเลยนะ
เฮ้ยนี่แหละเราจะเราจะหยิบเราคุณครูคุณครูเป็นคนหาหรือคนซ่อนวะ
เราไม่รู้เหมือนกัน
เรามีของให้คุณไว้เอาน้องไม้วันดีกินกล้วยไหม
รีบหาที่ซ่อนแบบ
ซ่อนดีกว่า
โอ้ย
แม่งบนบนรู้สึกทุกคนจะนิยมไอ้บนยอดยอดบ้านะ
ยอดบ้าน
ยอดบ้าบออะไรนั่นน่ะ
แอดโดนแล้วแอดโดนหนูได้ไงวะ
นั่นน่ะดิพี่ยังงงอยู่เลยนะหันหลังมองนิ้วคุงอยู่ดี
มองเขาทำไมอ่ะ
ๆวันไหววันไหว
ไหวเฉย
นี่แหละที่ซ่อนของเราเว้ย
คนจะหาว่าฉันบ้าไปเนี่ย
เฮ้ยนี่ที่นี่คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดของ
ว่ามึงไม่บ้าว่ามึงรั่ว
ประจำนะแต่แต่เราจะไม่หลบไปก่อนเนื่องจากเนื่องจากว่ามันจะรู้ไงว่าที่ซ่อนเราอยู่ไหนไม่หลบไปบ่อย
เมื่อกี้เห็นคุณกิฟต์คุณกิฟต์เป็นนี่หว่า
ต้องดิ
คุณกิฟต์มึงมองเชี่ยอะไร
อีโซล่ามันดำไงมองไม่เห็นแม่งไม่อยู่ในสายตา
เฮ้ย
ทำอะไรกัน
ทำอีหยังวะ
อยู่นั่นเราก็ไม่นะโซล่า
ตัวละก่อนก่อนเห็นมันเราใช่ไหมบีหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ โอเค
ตอนนี้คุณเห็นผมอยู่อยู่ไหนอยู่ไหมเนี่ยเห็นแบบเห็นเห็นชัดเจน
ไม่ชัดอะลางๆ
โอเค
นี่นี่
ข้างล่าง
เรารู้กันแค่สองคนนะโอเคอย่าบอกใครนะ
เรามั่นใจแล้วว่าเนี่ยไม่มีใครหาเราเจอแน่นอนเว้ย
กูไม่นึกว่ามึงจะกล้า
เราไม่มั่นใจว่า
ทำไรจ๊ะ
เราก็ไม่มั่นใจอ่ะ
เรามั่นใจแต่กล้าอิสอิสหรือเปล่าวะ
ลง
ไปช่วยเราหาจะดีๆเจฮาร์ด
เสียง
ไม่น่ากลัวชิบหาย
อากาศมันมองเวงมาก
เออเมื่อกี้เสียงใกล้ๆเลยนะ
ตอนจัง
อะไรเยอะ
เปล่า
อะไรเยอะ
เสียง
ทำไมเอาน้องไม้ติดเออเห็นน้องไม้สั่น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 อยู่
บรรยากาศ
ใช่น้องไม้ไหมสั่นสั่นอยู่ตรงนั้น
บรรยากาศมันวังเวงมาก
เมื่อกี้น้องไม้กระโดดปะ
ไม่ได้กระโดด
อ่างานในคุมใช่ไหม
พี่ปองครับพี่ปอง
ไม่ทำอะไรเลย
พี่ปองผมรู้สึกได้เหมือน
ได้ใช่ไหมเมื่อกี้กินได้ใช่ไหม
ไม่ได้กระโดดอะไรเลย
แล้วใครนั่งนั่งหมอบๆไปนั่งหมอบๆเมื่อกี้
อ๋อถ้าเกิดเป็นเผลอปล่อยหมอบนี่น่าจะเรา
น่าจะน้องไม้แหละเห็นน้องไม้
ปวดนิ้ว
เอ๊ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณกิฟต์ใช้เวลาหาเยอะไปหรือเปล่า
จุดสีฟ้า
นี่น้องไม้ลงไปหนึ่ง
เราเราต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเห็นอะไรผุดขึ้นมาด้วย
ทำไมเราทำไมเราเองหรือมันสั่นๆหรือเราเดินแล้วมันชอบสั่นเหมือนแหลก
เจอกูแล้วแสดงว่า
ลูกตัวเองสองคนแล้วอ่ะ
เมื่อกี้นี่เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ขึ้นยังไงเนี่ย
ไปแล้ว
ก่อนรีบหนีแล้วก่อนรีบหนีแล้ว
ทำไมน้องกิ๊บเดี๋ยวพี่โดนลิบบี้ กิ๊บพี่จะโดนลิบบี้
เงียบเงียบไว้ทุกคนอย่าบอกใครอย่าบอกใครอย่าบอกใคร
อย่าบอกใคร
เฮ้ยเราเห็นนี่พ่อแม่หนูเห็นสองจุดตรงนู้นอ่ะ
ไปไปไปตรงไหนอะ
ตรงนู้นตรงด้านนู้นด้านนู้นไม่ใช่
มองอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกันนะทำอะไรกัน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เอออยู่คุง
ทำอะไรกัน
เนี่ยอะไรเนี่ย
ทำอะไรกัน
อยู่คุง
อ้าว
นี่คือจุดที่โลกลืมเหรอ
เดี๋ยวคุณซิกกิ้งโอเค
โซล่าคุณครูจะเงียบไปนะเอ้ยแต่คุณครูเป็นนี่หว่าหลบไม่ได้แย่จัง
ตามพ่อแม่ไป
ตามมาไหมเออ
คุณครูเป็นใช่ไหม
หืม
คุณครูเป็นใช่ไหมคุณครู
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
นิ้วคุ้งอะไรเป็น
อ้าวนี่คุณเป็นเหรอ
ครับผมใช่
อ้าวอันนี้คุณไม่รู้โอเคที่เดิมแล้วกู
กูด้วยกูด้วยกูด้วยกูเอาด้วย
เฮ้ยใครอะลอยได้ด้วยสวัสดีครับผม
รู้สึกมุมไม่ค่อยดี
ไอ้เชี่ยตกใจโดนใจมึง
มาหาด้วยกันเลย
คุณนิคุงสวัสดีครับผมผมก็เป็นด้วย
อ่ะเหรอมันเป็นเร็วจัง
เป็นเร็วจัง
เป็นเร็วจัง
ไม่คือคือตอนนี้คุงตกตกคุณครูมาไงแล้วคุณครูหล่นมาลงสระน้ำพอดีผมอยู่ในสระน้
สวัสดีครับผม
แล้วขึ้นไง
ทำอะไรครับผม
อะไรครับผม
แล้วขึ้นไงครับ
ขึ้นไม่ได้ไม่รู้ขึ้นไง
ติดกับ
อืมนี่แหละ
ไปไหนไม่ได้
ำกูอย่าขวางทางดิ
ขึ้นมาต่อ
อย่าขวางทาง
จะมา
อ้าวเฮ้ย
ลบนั่งไหม
จบแล้วครับจบแล้วครับ
นี่แหละ
อ้าวเฮ้ย
ขึ้นได้
เฮ้ย
เหมือนเราเป็นตัวลายแล้วขึ้นลิฟต์แล้วมาเจอคน
แก๊งเพเดแก๊งเพเด
ไม่ขึ้นนะครับคุณกูคุณโซลาไม่ขึ้นนะครับ
โอ๊ยปักติดปัก
มาดูผีขึ้นกล่องกันเลยครับ
ผีขึ้นกล่อง
กล่องผีกล่อง
รู้เลยไปบักตรงไหน
เฮ้ยมีที่ลงใหม่แล้วเว้ยเฮ้ยดี
อุ้ยชิบหายแล้วอีกตั้งหนึ่งนาทีทำไมถึงได้เป็นเยอะกัน
ทำไมเป็นกันเยอะจังวะน้องกิ๊บน้องกิ๊บยังรอดอยู่เปล่า
ตอนนี้
รอดอยู่ยัง
ยังรอดอยู่มีเราสองคนเหรอ
เดี๋ยวสาวๆไม่ต้องไป
ไม่รอบหลัง
เหลือสามสาว
ตุ้ย
เหลือสามสาวเหลือสามสาว
จะทำ
เหลือใครบ้างอะ
ไปก็ได้โซนกล่องหรืออะไรไม่หน่อยดิ
สองกิฟสองกิฟ
สงสารเดี๋ยวไปส่งให้
พี่กิฟกับกิฟ
น้องกิฟสู้ๆน้องกิฟ
รู้หนูแน่นอน
จริงโอ้โห
บริเวณเนี่ยหนูไม่มีใครไม่มีใครหาหนูเจอแน่นอนเว้ยหรือเปล่าวะไม่แน่ใจวะ
ลุ้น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 อีกหนึ่งนาทีกว่าเลยอะ
นาทีกว่า
โซล่าสงสารนะเอากล่องไป
โอ้โยนได้ที่ถูกที่มากเลยครับพี่แล้วจะขึ้นยังไงกันล่ะเนี่ย
ตั้งจิตสมาธิและเชื่อมั่นในปลาสลิดเว้ย
คือมันในปลาสลิดมาตอนไหนเนี่ย
อะไรวะ
ขอโทษ
นี่นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วแล้ว
แล้วครูดักตรงนั้นครูดักตรงนั้นผมดักตรงนี้
ชิบหายแล้ววะไม่มีแล้วคนนี้นะอุ
นี่ไหนวะ
โซล่าขึ้นได้ยัง
อ่าตายเอาหมดแล้วเย้
ไม่อยากรู้ว่าที่ซ่อนอยู่ไหน
เอ้ย
อ้าวเฮ้ยเราหาอะไรเนี่ย
อันนี้เราอยู่ที่ซ่อนเธอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเราแหลกอยู่ไม่หาเนี่ยโอ้อยากซ่อน
โซล่าไม่ไม่เนียนเลยอ่ะ
ใครใครมันปลาอะไรใส่หนูวะ
แล้วไม่ไม่เนียนเลยอ่ะถ้าจะเนียนแบบไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยเหมือนเด็กเอาอะไรเงี้ย
อ้าวอุตส่าห์เล่นตัวละครนี้ให้อยู่เนียนๆมันก็ก็ใจร้ายกันไปหน่อยหรือเปล่า
ช่างมันโซล่าหลบไม่เนียนตายก่อนแรกไปแล้ว นุ่ม
มอง มอง
นุ่มเยี่ยม
มองสองคนที่อยู่ตรงนั้น
ใครวะ
ไหล
ตายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มองสองคนอ่ะใครวะ
อะไรกันนะ
เดินช้า
อาจารย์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 
ใครเล่นกายกรรมกันเนี่ย
กายกรรม
โซล่า
เอ้ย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 
อุ้ย
ใครเป็นวะตาเนี้ย
โซล่าเป็น
โซล่าไง
เป็นกิฟต์จ้าเอ๋
เอ๊
จ้าเอ๋
ขึ้นแล้วอีกซ้ายตลอดเลย
ตัวเหี้ยอะไรร่วงลงมาเมื่อกี้
เมื่อกี้อะไรเกิดอะไร
กูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
เอ็ดเอ็ดเอาเข้าไป
โซล่าแม่งไม่เห็นแล้วหรอก
เฮ้ยนี่ผลพลอยได้นะเว้ยถ้าโดนคนเดียวนี่เดินสามต่อเลย
อืม
เราจะหลบโซล่าอย่างเนียนๆนะทุกคนอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นู่นโอเคเห็นแล้ว
ไม่อะไรเนี่ยขึ้นยาก
ฉันมั่นใจในสถานที่แห่งนี้แล้วมันรู้สึกสดชื่นจริง
มันรู้สึกสดชื่นเลยนะกู
คุณครูมาหาแล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เอ้ยอะไรวะอะไรวะแบบเดี๋ยวอะไรแตะ
เมื่อกี้เสียงอะไรปิ้ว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 
ผีหลอกไงคุณนิว
พี่น้องน่ากลัวไม่ต้องไปหาใกล้ๆเลย
เดี๋ยวกี่คนแล้ววะ
เดี๋ยวน้องไม้คุณเล็กเดี๋ยวสองสาวยูริ
น้องไม้น้องไม้ไปไหน
ชิบหายแล้วชิบหาย
น้องไม้กิ๊บเล็
น้องไม้น้องไม้ไปไหนน้องไม้หนีไปไหนหนีไปไหนนี่ไงแปะ
อ่ามาตีตูด
เข้าไม่ได้แล้ว
เหลือเก๊
ไอ้เข้าไม่ได้ เออ
อ่าหมดแล้วฮะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออ
มันกรี๊ดแตกเลย
ทำจิตใจให้สงบตัวละแม่งปี๊ด
ตัวละแม่งมาอย่างร้อนเลยว่ะแม่งอุ้ยอะไรมืดๆวะ
อุ้ยใครเป็นวะ
กิ๊บเล็กน่าจะเป็นกิ๊บเล็กน่าจะเป็น
อ๋อ
คือดูไงว่าใครน่าจะเป็นดูไม่เป็น
ก็ดูดูว่าใครมืดๆแต่ถ้ามืดๆอ่ะมืดๆก็เป็น
มืดๆเหรอ
อืม
ไม่ใช่เวลาคนเวลาที่
เมื่อกี้กิ๊บเล็กเผลอไปหลุดคำว่าอุ๊ยอะไรวะมืดๆอะไรวะนี่ไง
อ๋อจะ
กิ๊บเล็กไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เห็นใครเดินผ่านหน้าเห็นใครเดินผ่านหน้า
อะไรวะ
เดี๋ยววะอย่าให้รู้นะ
จะเราแน่ๆเพราะเราเราไต่บันไดเมื่อกี้
อ๋อ
ไต่แล้ว
โดนหาเจอโดนหาเจอนี่งานเข้าหรือเปล่าเนี่ย
ใครตรงนั้นน่ะใครตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นน่ะตรงไหน
จะบอกว่าจะจะไม่บอกทำไมล่ะใครใครกำลังเดินอยู่ใครกำลังเดินโอ้นิวคุงนิวคุงสวัสดีครับ
เมื่อกี้ผมเจอกิ๊บเล็กไงก็เลยต้องวิ่ง
อ๋อนิวคุงน่าจะรู้นะผมอยู่หลบตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยเราไม่เก่งหาเว้ย
ไม่เก่งหาด้วย
นิวคุงไปตรงมุมไปตรงมุมไปตรงมุมนิวคุงเจอเพื่อน
ผมรู้ว่าใครอยู่ไหนแต่ผมไม่อยากไปที่คนอื่น
มีรู้ด้วยไหมใครอยู่ตรงไหน
ก็เห็นฟ้าอยู่อ่ะ
ก็สีฟ้า
ใครอยู่ใต้ตีนนั่นนะ
ฮะ
อ๋อนิวคุงนี่
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มอง
โดดโดดโดดเอโดด
ถ้าให้เดานะไอ้ตรงมุมมุมนั่นโซล่าใช่ไหม
อ๋ออ๋อกิ๊บเล็ก
ใช่เหมือนบ้านน้องกิ๊บเล็กเลย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ตรงมุมมุมนั่นโซล่าใช่ไหม
นิวมองกันล่าง
ไปยังไง
เอ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงมุมมุมนั่นน้องไม้หรือเปล่า
ไปที่อื่นครับไปไปหาไปซ่อนที่อื่นเลย
น้องไม้นั่นน้องไม้ป่ะ
ดูกลัว
เห็นคนขึ้นลงไหม
ดูอยู่ใต้นี่ดีกว่าปลอดภัย
เอาเห็นแล้ว
โอ้โห
นั่นแหละสวัสดีน้องไม้
เมื่อกี้
ชิบหายหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใครไปอยู่กันสามคน
กลัวมาก
น้องกิ๊บลากระต่ายอะ
เฮ้ยกินเล็กกินเล็กน้องไม้น้องไม้วิ่งน้องไม้วิ่งวิ่งน้องไม้วิ่งวิ่งด้วยกันนะแฮมเธอ
เก็บ
วิ่งที่กันได้เดี๋ยวลูกโอ้เจอมาดีนิวคุ้งมาดี
อย่าซะ
ไปไหนล่ะนิวคุ้งไปไหนล่ะนิวคุ้ง
ไม่ดี
อะไรเปลี่ยนสีแล้ว
ไม้ไม่ดีน้องไม้น้องไม้
เดี๋ยว
จุดที่กรจะอยู่ไม่ได้
ไปไหน
แม่จ๋า
หนูก็ไม่รู้ว่า
อะไรเหรอนิวคุงเป็นแล้วเหรอ
วิ่งหนี
โดนดิ
เกมนี้
ชิบหายแล้วไอเดอร์ลิฟ
เออพี่น้องครับ
ครับ
จมจม
เอาละอ๋อจม
ลิฟต์อัพตาย
โดนลิฟต์ตาย
น้ำไม้
ไม่บอกไม่บอกเรื่องอะไรต้องบอกอ่ะ
บัดดีน้ำไม้
อ้าว
เออลุกขึ้นมาแล้วเออ
ใจไม่ทัน
กรอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องมาอ้อนเลย
พี่นะ
ยาคนรู้อุ๊ย
พี่ปาก
อาจจะ
เออ
เฉย
พี่ไปปากเอาสุราบดี
ติวคุณครูรู้จุดกูได้ป่ะลืม
อ้าว
อ้าว
ก่อนมาดิ
บอล
ก่อนไปไหนละก่อนไปไหนเล่า
ไหนวะ
แตะไปทีนึง
เอ
คุณครูแม่งรู้จุดผมซ่อนน่ะ
ครูกรมันอยู่ไหนหรอ
ไม่บอก
ก่อนไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกเดี๋ยวให้หาเจอเอง
ชี
อุ้ยสว่าง
ใครเป็นวะเฮ้ยนิวคงแต้มเยอะสุดเว้ย
อะไรอ่ะ
ซ้าย
หลายหลาย
เอ๊ะหวัดดีจ๊กจก
เอ้ยมาดิกิบเล็ก
คุณครูทำไมคุณครูมีแค่ห้าเองอะ
อ๋อฉันฉันตีน้อยสุดเลย
อุ้ย
ห้าเหรอ
ชิบหายแล้วล่วง
ห้าอะไรอันนั้นมันปิงไอ้บ้า
บ้า
ปิงของแต่ละคนไง
สอง
ครูมีสิบสอง
เข้าฉัน
เออ
กูแก
แม่งปิงปิงปิงอ่าปิงแต่ละคนไง
ตู้เสื้อผ้าได้ปะเนี่ย
รู้สึกว่าปิงก็
เห็นใครมันเดินเดินกันอยู่เนี่ย
กิบเล็ก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กิบเล็กหันหลังมา
เราเห็นเราเห็นเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วใครมาแน่นอยู่บนหลังคา
ไม่มี
ไอ้ยะ
หลังคาใครอ่ะ
หวัดดีจ้า
ใครอ่ะอยู่บนหลังคา
มีคนอยู่ด้วย
เราเรียกและคุณ
มีคนอยู่ด้วย
รอบนี้ใครเป็นอ่ะ
โซล่า
เหรอ
โซล่าไหนเป็นเหรอโซล่าใจเย็นนะเพื่อนทำใจดีๆนะ
เฮ้ยฉันเห็นใครเดินอยู่บนหลังคาเลย
โซล่าโซล่าใครเป็น
ฉันก็เห็นใครเดินอยู่บนหลังคาเหมือนกันเพื่อน
น้องไม้เป็นด้วยแล้ว
เป็นคนแรกต่างหากแหละ
ใคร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 อยู่บนใครอยู่บนหลังคาใครอยู่บนหลังคาตอนนี้มองเราจ้องมองอยู่นะ
เอ้ากิบเล็กเหลือเราเหลือเราสองคนเหรอ
พี่ก็ยังไม่ตายนะกร
เราจ้องมอง
เหลือสี่
เราจ้องมองอยู่นะตรงหลังคา
นิวคุงเห็นผมใช่ไหมเห็นผมใช่ไหม
หลังคาเราหลังคาเรา
รอนี่แหละทุกคนมีใครจะมาหา
หลังคาเรา
มีการ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คอยด้วย
ยังพอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรายืน
น้ำมันใจเย็นน้ำมันขาติด
ข้านะครับตรงกระจกอะ
แม่งเงิบ
ต่อยน้ำไม้แม่งต่อย
วันนี้เป็นมาช่วยผมหน่อยตรงหลังคาตรงกระจกอะ
กระจกหลังคา
ร้อนอยู่ผมดักรอข้างล่างอยู่รอมันโดดลงมา
เรามันเดินลงมา
เร็วเร็วเร็ว
โอเคได้เลยค่ะ
อยู่ตรงไหนนะ
กระจก
กระจก
ไหน
กระจกของนายไงโซล่าที่
ข้างบนนั่นน่ะเนี่ยผมดูอยู่เนี่ยรอนั่นแหละเออลงไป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 เอา
พลาด
อีปิกแม่ ไอ้ก่อนมันการของเราในเกมเลย
ขึ้นใหม่ๆเลย ขึ้นใหม่ๆนี่รออะไรบันไดอยู่แค่ตอนนี้เอง
นั่นแหละนั่นแหละ
โดนไหมโดนไหมโดนไหมได้ไหม
เรียบร้อย
หลบน่ารัก
เออเลอร์
เหลือใครเหลือใคร
กิ๊บเล็ก
เออ
อ้าว
น้อง
พี่ตีกันอะไรตลกจะให้ดูด้วยแหละเอ๊ะ
เหลือคุณครูปะ
ไม่ใช่เว้ย
อ้าวทำไมกดกดแท็บ เนี่ยคุณครู
พอแม่
จ๋า
จะบอกไว้พอแม่เดินผ่านหนูไปเลย
อ๋อเหรอ
ใช่พระแม่พระแม่เดินเข้าห้องไปอ่ะผมเห็นน่ะแบบพระแม่กิ๊บเล็กอยู่ในห้องไหนกูจะแม่
จบแล้วคุณนิว
บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย
ทำไมปิงเราตั้งร้อยกว่า
ยี่สิบเอ็ดน่ะ
ทำไมปิงเราตั้งร้อยกว่าเนี่ย
เออ